ถ้าเพื่อนๆต้องการเอาวิดีโอมาเรียงกันแล้วก็ให้เลื่อนลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆไปทำครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ต่อยอดจากคลิปที่แล้วผมพาเพื่อนๆเอาภาพไปต่อกันแล้วก็เลื่อนไปนะครับเพื่อนๆหลายคนสอบถามกันเข้ามาว่าเอ๊ะแล้ววิดีโอทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองทำวิดีโอในคลิปนี้เลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
สำหรับสิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมเอาไว้ก็คือคลิปวิดีโอที่เป็นแนวตั้งที่มีความยาวที่ไม่ได้ห่างกันมากนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut นะครับจากนั้นก็ไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลยนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆเลือกคลิปวิดีโอมาสัก4คลิปวิดีโอด้วยกันนะครับผมก็จะเลือกลักษณะที่มันมีความใกล้เคียงกันนะครับ13 วิ15ไม่เป็นไรนะครับ สักประมาณนี้สัก4คลิปวิดีโอนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆเลือกไปที่คำว่า collage เหมือนเคยนะครับเสร็จแล้วก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับเป็นการเรียงลำดับของคลิปแล้วก็ไปที่อัตราส่วนจากนั้นให้เพื่อนๆเลือกเป็น2:35:1 ลักษณะแบบนี้นะครับจะเรียงคลิปวิดีโอต่อกันเดี๋ยวลองเล่นดูสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ คลิปวิดีโอแต่ละคลิปก็จะเล่นของใครของมันไปนะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดที่คำว่าดำเนินการต่อด้านบนครับ จะเข้ามาในลักษณะของการตัดต่อคลิปนะครับคราวนี้เพื่อนๆกดที่คำว่าภาพซ้อนดูนะครับแล้วก็เลื่อนไปทางขวา เลื่อนไปเรื่อยๆสังเกตว่าจะมีคลิปวิดีโอที่ไม่เท่ากันในส่วนนี้เพื่อนๆสามารถที่จะแตะแล้วก็ดึงเข้ามานะครับให้มันมีความใกล้เคียงกันที่สุดนะครับปึ๊บปึ๊บแบบนี้อันนั้นบนเตลิดไปหน่อยก็แตะแล้วก็ดึงเข้ามาปึ๊บแบบนี้ ให้มันจบพร้อมกันนะครับถ้ามันไม่จบพร้อมกันเราก็ดึงนิดๆหน่อยๆนะครับส่วนนี้ก็ปรับแต่งตาม ความสะดวกเลยนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกความละเอียดเวลาการส่งออกนะครับผมจะเอาเป็น 1080 กับ 30 frame rate นะครับจากนั้นเราก็กดส่งออกไปได้เลยครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับจากนั้นเราจะเอาคลิปวิดีโอที่เราทำต่อกันมาเลื่อนกันเลยครับให้เพื่อนๆไปที่คำว่าโปรเจกต์ใหม่ครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอล่าสุดที่เราทำนะครับ จากนั้นกดเพิ่มไปปกติเลย ก็จะได้คลิปวิดีโอลักษณะแบบนี้ก่อนอื่นเราไปปิดเสียงก่อนนะครับด้านหน้าจะมีปุ่มปิดเสียงอยู่ปิดเสียงไปเลยครับ จากนั้นเลื่อนมาด้านขวาจะมีคำว่าอัตราส่วน ให้เพื่อนๆปรับอัตราส่วนเป็น 9:16 นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้อง แตะที่คลิปวิดีโอใช้ 2 นิ้วนะครับ ขยายคลิปวิดีโอให้เต็มไปเลยนะครับ ปุ๊บแบบนี้ ในคลิปนี้ผมอยากจะให้เลื่อนจากซ้ายไปทางขวา เราก็เลื่อนคลิปวิดีโอนะครับ ให้เริ่มต้นจากด้านซ้ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดที่ปุ่ม keyframe ตรงนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องหมายบวก จากนั้นเราก็เลื่อนแถบไปด้านหลังสุด แล้วก็กด keyframe อีกหนึ่งครั้ง จากนั้นให้เพื่อนๆนะครับทำการเลื่อนคลิปวิดีโอ จากทางซ้ายไปทางขวาจนสุดคลิปวิดีโอสุดท้ายนะครับ แบบนี้ เท่านี้ก็เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวลองไปเล่นดูครับ ปึ๊บแต่ละคลิปก็จะเล่นของแต่ละคลิปไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ ก็จะคล้ายๆกันกับที่เพื่อนๆเอาภาพมาสไลด์ให้เลื่อนไปได้เลยนั่นเองครับ เมื่อทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะปรับความละเอียดหรือว่าปรับอะไรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมชอบจะปรับที่ คำว่าปรับแก้ และผมจะปรับให้ความคมชัดเพิ่มขึ้นนะครับ ดึงไปหน่อย ให้มันคมขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็ความอิ่มสีถ้าเพื่อนๆอยากให้สีมันดูสดนะครับ ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ไปตกแต่งโดยการใส่เสียงเพลงหรือใส่เอฟเฟกต์ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมก็จะใส่เสียงเพลงที่อยู่ในตัวแอปเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเสียงเพลงที่ฟรีมากับแอปอาจจะติดลิขสิทธิ์เมื่อเพื่อนๆเอาไปลงที่ YouTube หรือว่า Facebook นั่นเองครับ ให้เพื่อนๆกดกลับ เลื่อนมาด้านหน้าจะเจอคำว่าระบบเสียง แล้วเราก็เลือกที่คำว่าเสียง เราก็เลือกเพลงที่อยู่ในเครื่องได้เลยนะครับ ผมจะเอาเป็นคำว่า Vlog แล้วกันเนาะ เอาแบบสั้นๆ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายบวกครับ เลื่อนดูนิดหนึ่งครับ ถ้าเสียงมันเลยไปเราก็สามารถแตะที่แถบเสียง แตะที่แถบเสียงตรงนี้ แล้วกดแบ่งฉาก ด้านขวานะครับ เราก็กดที่ลบได้เลย ลักษณะแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองเล่นดูได้เลยเนาะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปส่งออกกันครับ ซึ่งวิธีการส่งออกเราก็เลือกเป็นที่ 1080 และ 30 frame rate ให้มันเท่ากันกับตอนที่เราทำตอนแรกนะครับ เสร็จแล้วกดที่ปุ่มชี้ขึ้นข้างบนเพื่อทำการส่งออกครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วกดเสร็จสิ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของเรากันดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเอาคลิปวิดีโอมาเรียงต่อกัน แล้วก็ให้เลื่อนไปเรื่อยๆลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆลองเอาไปประยุกต์ใช้กับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆได้เลยครับหวังว่าจะมีความสุขกับการตัดต่อคลิปวิดีโอกันทุกคนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ